ในตรงนี้ที่ทำมาแล้ว และเราจะเจอ
ลอง ท่านดี ขออภัย บางทีไปติดภารกิจที่ ได้เนี่ย เรามีส่วนช่วย
ในเขื่อนไม่มีน้ำเลยตอนนี้ น้ำในเขื่อนไม่มี
เข้า เข้าเสียเข้า ครับ สภาพ ความ เดือดร้อนของพวกเราชาวเสนาผักไห่บาง
ก็จะได้ให้ทางหลวงชนบทจังหวัดได้สรุปถึงปัญหาและก็ความจำเป็นในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่อำเภอเสนาให้ท่านรัฐมนตรีได้กรุณา รับไปพิจารณานะครับที่จะ ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องชาวอำเภอเสนาครับ
หลายๆส่วนด้วยกันรวมทั้งบรรดาท่าน ผู้นำท้องถิ่นท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ พอ ผมได้ รับโปรดเกล้านะครับก็ทาง ซึ่งก็บางเส้น ก็เป็น ส่วนรับผิดชอบของทางหลวง และอีกบางเส้นก็เป็นส่วนรับผิดชอบของทช.นะครับ ให้กระทรวงคมนาคมนะครับรวมทั้งท่านผู้ว่าได้รับทราบ รับรู้ปัญหาในส่วนการตรวจราชการดังนั้นก็จะเป็นจุดเริ่มในการที่จะ
รัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีช่วย ทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ดังที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดไว้นั้น พระนครศรีอยุธยาในเขตที่เราเดือดร้อนที่สุด หลังจากมหาอุทกภัยจบลงไปนั้น คือเขตทางสัญจรระหว่างอำเภอผักไห่มาอำเภอเสนา ก็พยายามประสานไปทางท่านผอ.ทางหลวงชนบทว่าถนนยกสูงขึ้นแต่ว่าพื้นที่มันรับน้ำหนักดินที่สูงขึ้นไม่ไหวเกิดการสไลด์ขึ้นที่อยากจะขอก็คือ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวแป๊บนึงท่าน เส้นนี้เป็นความรับผิดสาม
ทีนี้ถนนนี่ก็คือถนนที่ทำแล้วเสร็จแล้วนะครับ ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้ว คือเสนานะครับนี่ช่วงบ้านกระทุ่ม ช่วงบ้านกระทุ่มขึ้นไปทางเจ้าเจ็ด นะครับส่วนทางด้านโครงสร้างชั้นทางลงมาตั้งแต่ชั้นลูกรังนะครับ
ก็ หลังจากที่ทำมาได้แค่นี้แล้วชลประทานก็หายไป